นายพึ่งมันเขียน แรงนะทุกคนเบอร์
เออไม่คือ
ตัดดู
เร่งกระดังเร่งกระดัง
อันนี้ออกมา
ยกเบืองออก
ไม่ต้องไว้
เวลาพึ่งต่อเมียจะปัดมันเหลี่ยมใจ
ไม่ต้องไว้กองไหน
นักมันมันเนาะ
ยกลังออก
ห้ามไปหมดไม่รอด
น่าน้ำพึ่งคิดเราขวดได้นัก
โอ้ยเนาะ
อุ้ย
ไม่ไกลโบเลย
ไอ้ยังไม่ไม่ร้อนเลย
โอ้ย
บานๆนั่นน่ะ
นักไม่รู้ว่าที่ เท่าไหร่ไม่รู้
เฉลี่ยประมาณสิบเจ็ด
เอาเอาไว้เนาะเอามายังรู้แล้วนะ
พยายามด้วยหนัง
เอาข้าวนึง
ติดไปหมดแล้ว โอ้ติดว่ะเก่ง
ดึงเบาๆระวังคาด
อ๋อกัดมา
คาดมั่งไม่ปลื้อเลยว่ะ
ติดแล้ว ติดแล้ว
ห่างกันเมื่อกี้ล่ะ รถไปฝึกกิน
นี่คือหน้าตาผู้จับผึ้งนะครับ คนจับผึ้ง
สุดยอดนะครับ
โอ้ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ
แล้วก็ยกลังขึ้นไว้ที่เดิม อาใต้ตรงนั้น
หมดเลยตัดนี้ที่ก่อน
ร้องอยู่อย่างไร เอา
หมดหมดลุกแต่นี้ก่อนหมดนี่ ตัดมุมนี้ยิบมือเราเลย
มือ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 
นี่นี่
อย่าเจ้า
ตัดมุมนี้ตัดมุมนี้
คลิปมืออย่าเจ้า
พยายาม
ลุกนกอ่ะ
แม่ไหนอย่า
ได้ไหม
เอาลงล็อกไปเลย
หันมาด้านนี้กันดู
ไม่ต้องลงขึ้นบนนี้
ไม่ต้องลงได้ ไหนลงได้ตัวเดียวมันปลัด
ขึ้นบนขึ้นบนหน้ากลาง
เอา
เอาก็ได้นะ
ไม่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 ชัดตานี่ไม่ชัดเส้งจ้าคือ
นี่นี่นี่น้ำพุ้งล้วนๆเลย
ตอนนี้ก่อนก็ได้
ตาดีชัด
นี่ก็ไอ้หนุ่ม
ตอนนี้ก่อนก็ได้
น้ำพุ้งย่อยตอนนี้น้ำพุ้งย่อย
ตาดีชัด
ไอ้หนุ่มจักรยานมาเดินหน่อยกันอยู่เดียว
เอาเนาะ เอาหน่อยเอา
ดูฟันน้อยๆเอาไม้กวาดปัดให้แม่มันออกก่อน
เดี๋ยวเตากลองเลย
มันจะเจ็บพี่นิดนึง ลูกหมากันหมดเนาะ อันน้อยจะมันก็อ่ะอย่าผลตัดดิอย่าผลตัด
อยู่เนื้อลุ่มเนอะ
อย่าปิดไปเลยหรอ
โอ้บังนี่หว่าไปนั่น
อะไรได้มันตามตัดแรง
นี่หน้าปะเนี่ยมั้ง
อืม
นี่เป็นอีกก้าวได้อะเจ๊หมด
ได้ครับไปเลย
นี่ไง
ชัดเจนนะครับ
อยากก้าวก็ผ่าแรงก่อน
โอ้ลองนี่ทำทานอย่างธาตุรองข้างหลังนู่นป้านเลย
ปาด
อืม
อันนี้เห็นไหม
เอาเอาโคบไปไกลเนี่ยแม่เขาอยู่เนี่ย
นี่พยายาม หนังอย่างเดียวของว่าต้อง ของว่าต้องเลยอย่า ตอบตรง
ป้าไหมป้าอ่าใช่ป่ะ
มึงไม่ได้กันโคตรวัว
ไม่จริง
จริงอ่ะ
เออไม่ใช่มา
เอา
เรายก
จากตัง
เอาผลมาดิเอาผล
เรายกลองกันเลย
เดี๋ยว
นี่นะครับ
เลยนะครับผมไม่จะต้อง
ผลงานชิ้นแรกนะครับน้ำผึ้งล้วนๆครับผม
กินนั้นมันอยู่ได้เลย
เลยผมไม่จะต้องใส่ไรนี่ครับ
อันนี้เบะเลยอ่ะเดี๋ยว
เอา
ผมแทงไหมมั้ง
เดี๋ยวนำโยยเนาะ ได้ครับ
กี่เป็นป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิ้นสามเดือนประมาณเก้าชิ้น
นูท้องกินเลยเดี๋ยวอยู่ในร่าง
นักช่องกินประมาณสิบเอ็ด
ว้าร้อยเนาะ
สิบเอ็ดนี่ประมาณห้าสิบแล้วขวด
โอ้ย
แบบ
ไม่ไกลกุ้ยเลยนะครับนะครับ
วันนี้เรียกมืออาชีพเป้ครับ
นี่อาชีพ
เลี้ยงมาประมาณสิบห้าปี
สนใจติดต่อได้นะครับ
อันนี้ตรงไหวมือตานั่น ร่างโลก
ที่เดือนได้ป่ะเมื่อวาน
สาม
ละ พักตรงนั้นได้หลาว
ไม่ปือครับผมไม่ปือครับ
บอกกันให้หน่อยนี่ประมาณสามเดือนนะ
อืม เล่นเล่นดี
ก็รอมัน
ก็รู้
ได้
รอ
หมดเนาะ
เนาะอย่าพัดแข็งเองเนาะ
ก็รู้หมด
หนังว่าอะไรเงอมันอยู่เจ๊ดีว่า
ไม่เลยตรงอย่างลุกเล่นนิดนึง
เออบอกว่าต้องคนแรกก็เมาเมากลอง นี่จะมานี่ตอนนี้เนาะ
มา
เสียไปไหม มันไปดูหมด
ตอนเด็กนี่เนาะพอปันนี้ไม่คุยเลยเนาะ
อืม เมตรบาตาด้วยยาวดี
เที่ยวทุกกินนู
ร่างยับเก๋เนาะตอนนี้เนาะ
อืมนั่งเลย
ติดม่วงมาหน่อยนะ
ชัดเจนนะครับต้องให้คนท้ายก็ต้องให้คนจับกันเลย
นี่เป็นเหล็กกับ
เออ
พูดได้กันนะ
นี่นี่คือเป็นเด็กนะครับ
นี่พอไหมนี่
ตัวอ่ะผมก็ไปเดี๋ยวมา
คนจับพึ่งก็ล่อๆกันทั้งปีนะครับ
เนี่ยผมชี้แล้วงานตอนนี้เลย
อ่าก็
รู้เลยครับโอ้หน้าตาดีนะครับ
เอาไปตัดนูก่อนวะ
อ่า นั่นเลยครับที่เขาเลี้ยงน้องพึ่งน้องพึ่งเอาไม่จ่าย
มามามาแบบนี้แล้ว ตัด
ตัดช่องช่องปลา
เบจจานี่
ตัดตรงปลา
เนี่ยเป็นจาแล้ว
ไว้กลางกลางไว้
ปลานี้ วันในจูเลยมาไก่เห็นวะ ไม่ก็ยังนำมันเป็นนี่มันโลกกับเส้นกลางมันโลกไม่ก็ยังนำผึ้งกันไม่จับด้วยแต่นี้กันเลย
อ๋อ เป็นมีการลอกครับน้องผึ้งลอกอะไรนะครับ
บางที่มันก็มีมันก็บัวบวมไปมั่งครับ
ครับสนใจ